นี่ครับ สวยงามมากๆเลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห ความสวยงามของประเทศไทยเห็นไหมครับ สุดยอดจริงๆ อ๋อ แต่เมืองไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ความเจริญรุ่งเรือง มีรถไฟฟ้าวิ่งอย่างสวยงามมากเลยตรงนี้ ก็ เห็นไหมครับ โอ้ เขาเจ้าย่าง เขาเจ้าเดินกันเยอะมากจริงๆ อ๋อ แต่ สุดยอดมาก ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ประเทศไทยเนี่ย เห็นไหมครับ สุดยอดมากจริงๆ นี่แหละครับ ความเจริญของประเทศไทย เดี๋ยวจะย่างจะเดินไปเลยเนาะ โอ้โห เขาเจ้าถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นขาลงไป ขาลงไปเนาะ อากาศจะร้อนหน่อย 4 โมงเย็น ก็ยังร้อนอยู่ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เขาเจ้าก็อยู่ข้างล่างแบบนี้เลย ตรงข้ามกับสวนลุมพินี โอ้โห สุดยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ นี่ครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็สวยงามมากเลยท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้ก็สวยงามจริงๆเลยนี่ เห็นไหมครับ เขาเจ้าเดินกันเยอะมากเลย โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อขึ้นลง เนี่ยเห็นไหมครับ เขาเจ้าเดินกันเยอะมากจริงๆ โอ้โห นี่แหละครับ นี่ เซ็นทรัลพับเด้อท่านผู้ชมเด้อ ติดกับ ตรงข้ามกับสวนลุมพินีเนาะ อันนี้จะเป็นขาเดินลงไป เดินลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เขาเจ้าก็เดินกันเยอะมากเลยเนี่ย ฝรั่งต่างชาติก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ กว้างใหญ่มากเลยท่านผู้ชม เซ็นทรัลพับเนี่ย คนเดินกันเยอะมาก คนนั่งรถเข็นก็มาเที่ยวได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าเป็นที่ย่างที่เดินก็เรียบ พื้นเรียบๆก็มีเด้อท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เขาเจ้าเดินกัน สาวสวย สาวสวย โอ้โห สุดยอดมากการเที่ยวไทยเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เที่ยวไทย เซ็นทรัลพับ เซ็นทรัลใหม่ของประเทศไทย นี่ครับ ตรงนี้คนมานั่งกันเยอะมากเลยเพราะว่าจะร่มหน่อย เย็นๆหน่อยเนาะ เขาจะมาถ่ายรูปกัน โอ้โห เนี่ยเขาเจ้าก็พาลูกมาเที่ยวด้วยบางคนก็ เล่นกันใหญ่เลย โอ้
วิ่งไปเลยไม่บอกน้องน้องไม่เห็น
นี่ครับ โอ้ ช่วงเย็นๆเนี่ย6 โมงน่าจะเยอะนะอันนี้4 โมงยังแดดร้อนอยู่ อ๋อ อันนี้เขาจะมาถ่ายรูปกันนะ คู่ผัวเมียรุ่นใหญ่ก็มี แต่ยังหวานแหววอยู่เนาะ อ๋อเยอะมากจริงๆ เห็นไหมครับ เป็นจุดเป็นจุดเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นโซนไปโซนมันเนาะ แล้วแต่ใครชอบมุมไหนมุมมันเนาะ ประเทศไทย เราทำกันแบบนี้เลยท่านผู้ชม คลิปนี้เขยภูไทพาเที่ยวตอนคาลงไปเนาะ นี่ ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆฮอดชั้น5พอแล้ว ทางเข้าชั้น5โอ้
แกฉันต้องเปิด
นี่ครับฝรั่งต่างชาติก็มาเที่ยวเหมือนกันท่านผู้ชม โอ้โห เที่ยวกันเยอะมากเลยเห็นไหมครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีคนถ่ายรูปกันเป็นจุดเป็นจุด นี่ครับ คนเดินกันเยอะมากเลยเห็นไหมครับ โอ้เดินกันยกใหญ่เลยเนาะ เดินกันเยอะจริงๆ สุดยอดมาก เที่ยวไทย เขาเจ้าทำกันแบบนี้แหละท่านผู้ชม โอ้โห เห็นไหมครับ สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย เขาเจ้าพาแฟนมาเที่ยวเนาะ พาผู้บ่าวมาเที่ยวบางคนก็ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ <laughs> โอ้โห ก็จะยาวมาก ใหญ่มากสวนลอยฟ้าเซ็นทรัลพับ นี่ครับ โอ้โห เยอะมากๆ แต่ละจุดแต่ละส่วนแต่ละมุมนี่ก็ สุดยอดมาก <laughs> เราไม่ได้ เห็นไหมครับเขาเจ้าเที่ยวกัน นี่จะเป็นขาลงเนาะ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นชั้น 5ท่านผู้ชม ชั้น 5เซ็นทรัลพับ โอ้โหมีน้ำตกตาดด้วยนะ น้ำตกตาดตรงนี้เย็นมากเลยนะ เนี่ยสาวถ่ายรูปท่านผู้ชม โอ้โหสวยงามมาก สุดยอดจริงๆ อันนี้จะพาลงไปเซ็นทรัลพับเลยเนาะ เข้าไปในห้างเซ็นทรัลพับเลย เข้าไปเลยเนี่ยอันนี้ชั้น 5ท่านผู้ชม ชั้น 5โอ้ ความสวยงาม คนก็ยังเดินกันเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นภายในเซ็นทรัลพับท่านผู้ชมนี่คนเยอะมากเลยเนาะ เยอะมากจริงๆของขายก็เยอะมากเลย สินค้าการค้าการขายท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดมากจริงๆ ภายในเซ็นทรัลพับท่านผู้ชมบันไดเลื่อนตรงนี้ ทันสมัยมากเด้อวันบันไดเลื่อนตรงนี้นี่ คนมาถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยท่านผู้ชมจะให้ดูนะ เนี่ย ตรงนี้แหละท่านผู้ชมนี่เขาจะมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยเนี่ย เพราะว่าเป็นบันไดเลื่อนตรงนี้จะมีสีสันมากเอกลักษณ์มากเลยเนี่ย เห็นไหมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆโอ้อันนี้ข้างล่างเป็นชั้น G แต่ตรงนี้ น่าจะเป็นชั้น 1เนาะอ๋อชั้น 1แน่ๆเลยนี่ นี่ครับสาวๆสวยๆวัยรุ่นมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ ผู้สาวถ่ายรูปกันท่านผู้ชม โอ้โห บอกเลยว่าตรงนี้สวยงามมากเลยนี่ท่านผู้ชมเนี่ยภายในเซ็นทรัลพับเนี่ย โอ้ สุดจริงๆตลิ่งแมว เห็นไหมครับ โอ้ สวยงามมากเลยสุดจริงๆมาก นะครับ สาวสวยถ่ายรูปกันท่านผู้ชม น่ารักจริงๆ นี่ครับสาวสวยถ่ายรูป สุดยอดมากความสวยงามบันไดเลื่อนไปตีนกาเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆสาวสวยถ่ายรูป อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งเนาะคนเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ชั้นหนึ่งลงบันไดเลื่อนชั้นจี โอ้โหโอ้โห นี่ครับ คนเยอะมากจริงๆนี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากสุดยอดจริงๆ ทางเข้าออกอยู่ถนนหนทางนี่ก็น่าจะเป็นถนนพระรามสี่ท่านผู้ชมนี่ คนเยอะมากเลยโอ้เยอะมาก เซ็นทรัลพับแรงมาแห่งใหม่ของประเทศไทย เมืองไทย มาดูนี่ใครๆมาก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้นี่บันไดเลื่อน บันไดเลื่อนตรงนี้โอ้โห กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สุดยอดจริงๆชั้นจีนี่จะเป็นอาหารการกินเนาะ เห็นไหมครับอาหารการกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห